วันนี้จะให้มาชม ผักสลัดของเรานะคะ ปลูกเอง ทำกินเอง พรวนดินเอง <laughs> ดินก็ผสมทำเองทั้งนั้นเลยนะคะ คือทุกอย่างนี่เป็นดินที่เราทำเองหมด ปลอดสารพิษจริงๆ เพราะว่าแมลงนี่คือ ลุม เพี้ยลุม แต่เราก็กำจัดด้วย เหมือนเป็นยากำจัดแมลงก็คือ ทำมาจากพริก ไล่แมลงด้วยพริกนะคะ ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น ต้องขยัน ลดหน่อย แล้วก็พรวนดิน
ฉีด 3-5 วันนะ
ฉีด 3-5 วันนะคะ เพี้ยมันก็จะ ค่อยๆออกไป นี่ก็พยายาม สวนไหนเราไม่รู้เนาะ อันนี้เราทำกินเองเราก็เลย มีเวลาบำรุง เช้าเย็นก็ค่อยๆดูกันไป
ต่อ
แต่เรื่อง สารเคมีนี่คือปลอดภัยแน่นอน 100% บำรุงด้วยปุ๋ยขี้วัว ขี้วัวเราก็หมักเอง เดี๋ยวให้ไปดูถัง น้ำหมักขี้วัวเรา นี่หมักด้วย ถัง 250 ลิตร หมักกันแบบนี้เลยธรรมชาติ นี่ ริมบ่อ ที่เราอยู่ติดริมบ่อ ไม่ใช่บ่อเรานะ บ่อคนอื่น <laughs> นี่
ปลูกจุลินทรีย์ ปลูกให้มันตื่นให้ทำงานตอนเช้าๆมันจะได้ไม่ขี้เกียจ จุลินทรีย์มันขี้เกียจต้องตื่นก่อน
แล้วเราก็เลยตั้งชื่อสวนเราเองว่า ฝีมือลุงสนการ์เด้นนะครับ เพราะว่าลุงสนทำเองหมดเลย <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ตรงโน้นเราเลี้ยงด้วยถุงกับแก้ว ถุงเพาะที่เป็นขนาด แบบ อันนี้ก็จำไซส์ไม่ได้ ซื้อเยอะเหลือเกิน สีโน้น สีขาวนู้นมันเป็นจำพวกถั่วฝักยาวถั่วลันเตา แล้วก็ เมลอนเนาะ
ม่วง
อันนี้เป็นกลุ่มผักสลัด ทดลองด้วยการปลูกเพาะชำด้วยถุงกับ แก้ว แก้วอันนี้คือเราเป็นสายหวานเนาะ ไม่ใช่สายเขียว สายหวาน ก็เลยใช้แก้วที่เหลือใช้เนี่ย มาปลูกดู ก็ใช้ได้ดี ประหยัดพื้นที่ มีอะไรเราก็ใช้หมดแล้วแหละ แล้วส่วนตรงนี้
ไปเยอะขนาดนี้เป็นเบาหวานแล้ว
แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เรากำลังจะทำปุ๋ยรอบใหม่
หมักปุ๋ยพืชสดกับไอ ใบแห้ง
ปุ๋ยพืชสดกับใบไม้แห้ง ก็คือมีหญ้า มีอะไรเราก็ใส่ลงไป ฝักกระทงกระถิน แถวนี้แหละเขาทิ้ง แล้วเราก็ไปขอเขามา มาทำปุ๋ยเอง ก็หมักกันไปเรื่อยๆ เตรียมพื้นที่ใหม่เพื่อที่จะ
จะ ใช้ปุ๋ย ขี้วัว
ทำ
มาผสม จุลินทรีย์มาทำจุลินทรีย์มาย่อย โดยไม่ต้องใช้ EM
ไม่ได้ใช้ PM ไม่ได้ใช้
แต่ไม่แน่ใจเรื่องว่า
กากน้ำตาลหรืออะไรเหมือนคนอื่นเขา เราก็ทำสูตรของเราเองแล้วนะคะ
ย่อยไปเรื่อยๆไม่รีบ
ก็คือมี น้ำมี
น้ำพรม ทุกวันหน่อยพรม
น้ำพรมทุกวัน แล้วก็มีขี้วัว แล้วก็สับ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  จากพวกนี้อันนี้คือ
3 อาทิตย์เราก็มากลั่นกรองก็ทีนึงกลั่นกรอง
แปลงเนี้ยคือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนล่างนี่คือก็รอการย่อยไปบางส่วนแล้ว แต่ว่าข้างบนเนี่ยก็คือเป็นดินปลูก ท
ให้ดูที่มันย่อยแล้ว
ี่ซื้อถุงมา โรยหน้าดิน
ย่อย
อันนี้คือส่วนที่
แล้วหมัก
ย่อยแล้วด้านล่างแน่นะ เนี่ย
ดูนะ
อันนี้คือดินที่ใช้ได้ละ เนี่ยพอได้อายุแล้วมันก็จะ ย่อย เป็นดินปุ๋ย
ใบไม้ผสมขี้วัว
ใบไม้ผสมขี้วัว แล้วก็ต้องมีพรวนดิน พรวนไป
ดินก็จะดำๆ
ตรงนี้ก็จะว่างเอาไว้ปลูกส่วนอื่นได้ต่อ
มีปุ๋ยขี้หมาด้วย
<laughs> มีขี้มงขี้หมา เราก็ต้องมาคอยดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำปนๆกันไป ปุ๋ยชั้นดีทั้งนั้น วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ
ใบไม้
เดี๋ยวไว้จะ อัดคลิปมาให้ดูใหม่ สวัสดีจ้า